สวัสดีนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็มาทำตามสัญญาแล้วนะคะ ซึ่งเซียนโคราชนะคะก็คืออาจารย์สว่างนะคะ คนเดียวกันค่ะ กับคนบ้านนอกนะคะ ท่านคือคนเดียวกันนะคะ ท่านผู้ชม ซึ่งอาจารย์ก็สัญญาว่าจะมาฟันธงตัวเลขให้ในคืนวัน ในคืนวันที่สิบห้านะคะ ก่อนหวยออกนะคะ ท่านผู้ชมจะมาฟันธงตัวเลขให้ตัวเน้นๆให้นะคะ ท่านผู้ชมวันนี้ก็มาทำตามสัญญาแล้วนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เมื่อกี้อาจารย์ก็โทรหาแอดแล้วนะคะ แต่ว่าแอดมัวแต่กินข้าวอยู่ค่ะ ท่านผู้ชมก็เลยโทรกลับหาท่านใหม่นะคะ เดี๋ยวจะโทรกลับหาท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวเตรียมตัวเด้อเดี๋ยวอาจารย์จะโทรกลับเด้อเดี๋ยวจะให้บันทึกเลยทีนี้ให้ฟันโค้งสุดท้ายนะ
ค่ะค่ะอาจารย์
มาครบมาครบช่องไหมเนี่ยนะ
โอ้ไม่มีใครมาแอดช่องละอองคนเดียวค่ะอาจารย์
เออออกคนเดียวล้วนๆรวยคนเดียวเด้อ
ค่ะรวยยกช่องค่ะอาจารย์รวยยกช่องค่ะ
เออยกช่องยกช่องอะไรเดี๋ยวโทรกลับมานี่นะอองเขาแต่เขาโทรกลับมานี่แหละ
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ตามสัญญาที่ที่เคยพูดไว้ไง
ค่ะอาจารย์ค่ะ
เอาเตรียมเดี๋ยวเตรียมบันทึกเลยเดี๋ยวจะทำบันทึกเลยเพราะว่าจะได้ให้เขาได้แบ่งปัน เอฟ ซี
ค่ะ ก็แอดกำลังอัดเสียงอยู่ค่ะอาจารย์อัดแล้วค่ะ
ครับผม คือที่ที่ให้เป็นแนวทางเนี่ยถ้ามันมามันก็มาอย่างที่บอกกันแหละอย่ามาตามมันเนี่ย
ค่ะ ขอเน้นๆเลยค่ะอาจารย์
อะไรนะ
ขอเน้นๆเลยค่ะ
นั่นแหละชุดนั่นแหละที่ให้เนี่ยที่ให้ที่ที่หลวงปู่บอกตอนทีแรกนะชุดนั้นแหละ
อ๋อ ชุดแรกใช่ไหมคะอาจารย์ตัวไหนบ้างเนาะจดไว้ตรงไหนเนาะ
เดี๋ยวเราจะบอกเดี๋ยวบันทึกให้เดี๋ยวมันนั่นแบบมีวันแรกหลวงปู่บอกใช่ไหมว่าเลขมันมาห้าหนึ่งห้าใช่ไหม
ค่ะ วันแรกก็ห้าหนึ่งห้าค่ะ ที่ลงคลิปไปก่อนค่ะ
เออหลวงปู่บอกแล้วก็มีข้างล่างห้าเก้าแต่เลขไปชนก็ของเขาไปชนชนหลายที่
อ๋อ ค่ะ
หลายที่จ้าก็คือวางหลักให้แล้วมันจะมามันไม่หามก็เบิ้ลหมายว่าเลขเลขช่วยนำโชคว่าเลขโชคก็เรียกเลขนำโชคนะ
อ๋อ เลขนำโชคเหรอคะอาจารย์
ไม่สนับสนุนเล่นการพนันให้ซื้อกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นที่ลงไปอ่ะที่ช่อง
ค่ะอาจารย์ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะอาจารย์
ใช่เป็นแนวทางแล้วก็วางเลขให้อ่ะมันมีหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง
หนึ่งห้าหนึ่งค่ะ ที่ลงวันก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
เออหนึ่งห้าหนึ่งแล้วก็มี แล้วก็มีมีตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็มี มีห้าห้าหนึ่งใช่ไหม
ค่ะหนึ่งห้าหนึ่งกับห้าห้าหนึ่งค่ะอาจารย์
เออแล้ววันนี้วันนี้ก็ย้ำตัวตัวตัวเก่าแล้วจะมีเพิ่มนิดมานิดหน่อย มีมีหนึ่ง
อ๋อ
หนึ่งห้าหนึ่งใช่ไหมแล้วก็มี หนึ่งหนึ่งห้า เพิ่มมา
ค่ะก็มี มีหนึ่งห้าหนึ่งกับห้าห้าหนึ่งค่ะอาจารย์
วันนี้มีหนึ่งห้าหนึ่งแล้วก็มีหนึ่งหนึ่งห้า
อ๋อ วันนี้มีหนึ่งห้าหนึ่งเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
หนึ่งห้าหนึ่งเหมือนเดิมแล้วก็มีตัวที่มาใหม่ก็มีหนึ่งหนึ่งห้าหรือห้าหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งห้า
มันจะอาจจะเป็นเลขกลับอาจจะเป็นเป็นเบิ้ลเนี่ยมีมันมีสี่สี่สี่หางเลยมีมีหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าแล้วก็ห้าหนึ่งแล้วก็ห้าห้าหนึ่งเนี่ยมีมันมีมีเนี่ยมันจะมาอยู่นี้แบ่งปัน
ก็
เอฟ ซี ไปให้พี่นาดู
อ๋อ ค่ะ คือคือสามตัวคือหนึ่งห้าหนึ่งเนาะอาจารย์เนาะแล้วก็ให้ เอฟ ซี กลับเอาเนาะ
เออแล้วก็ดูพี่นาดูนะ
ค่ะ
แนะนำซื้อกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนี่ยดูช่วยรัฐบาลก็มีมีหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งแล้วก็มีห้าห้าหนึ่ง
ค่ะ
ให้พี่นาดูชอบถ้าชอบชอบชอบก็พี่นาดูถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปอีกหวยรัฐบาลเท่านั้น
ค่ะอาจารย์
นั่นแหละตัวเนี้ยก็ให้พี่นาดูแต่ว่า
สองตัวละค่ะอาจารย์
อะไรนะ
สองตัวค่ะอาจารย์
สองตัวก็น่าจะเป็นห้าหนึ่งอะนะห้าหนึ่ง
สองตัวเน้นห้าหนึ่งเนาะอาจารย์เนาะ
เออเน้นห้าหนึ่งแล้วเนี่ยโค้งโค้งสุดท้าย
เน้นห้าหนึ่ง
โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายแต่ว่ามันมีตัวพิเศษมาสองตัววันนี้ที่จะมา แนวทางให้ให้เรียกอะไรนะ
อ๋อ เป็นแค่แนวทางค่ะอาจารย์ค่ะ
เป็นแค่แนวทางเป็นเลขพิเศษโค้งสุดท้ายฟันธงโค้งสุดท้าย
อ๋อ ค่ะ
เอาเลยเนาะเอาเลยเนาะเขียนเลยเนาะเอาบอกสาม
ค่ะอาจารย์
สามเจ็ดสอง
ค่ะสามสอง
สามเจ็ดสองสามเจ็ดสอง
อ๋อสามเจ็ดสองเพิ่มเติมมาใหม่คือสามเจ็ดสอง
แล้วสองตัวนี่เจ็ดสอง
สองตัวอีกเจ็ดสอง
เออแล้วก็มีอันนี้ก็เจ็ดสองนี่คือคือคือข้างบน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 เนี่ยเนี่ยที่แนวทางสามเจ็ดนี่น่าจะเป็นข้างล่าง
บน
เออกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเนี่ยมันจะมาอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
เนี่ย
สามเจ็ดด้วยใช่ไหมคะคะอาจารย์
บนเนี่ย อะไรนะ
สามเจ็ดด้วยใช่ไหมคะ คือตัดสองตัวค่ะอาจารย์
มีสองตัวเดียวมีสามเจ็ดเนี่ยสามเจ็ดนี่ไว้ไว้วางไว้ข้างล่างแต่ว่าเจ็ดสองนี่วางไว้ข้างบน
อ๋อ ค่ะ
หรือจะบนหรือจะวางบนล่างสลับกันอะไรแล้วแล้วแต่ เอฟ ซี แล้วพี่นาดูเนี่ยคือเลขนำโชค เลขเขาเรียกเลขนำโชคฟันเขาเรียกว่าฟัน ฟันฟันครั้งสุดท้ายอ่ะฟันธงครั้งสุดท้ายฟันธง
อ๋อ ค่ะ
เอ่ออยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคล
ค่ะอาจารย์
นะดูเสี่ยงอีกกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นอุดหนุนรัฐบาล แล้วก็ดูพี่นาดูนะเจ็ดสองก็สามเจ็ด
ค่ะอาจารย์
แล้วดูแล้วพี่นาดูแล้วเป็นยังไงบ้างของละอองพี่นาดูแล้วเป็นไงบ้างดูดูดิ
ก็มี มีหนึ่งห้าหนึ่งเนาะอาจารย์เนาะแล้วก็
ฮะ
เน้นห้าหนึ่งค่ะ แล้วก็สามตัวอีกเพิ่มมาใหม่คือสามเจ็ดสองตัดเล่นได้มีเจ็ดสองกับสามเจ็ดใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ๋อเน้นตัวไหนมากที่สุดคะอาจารย์
รักพี่สดายน้องก็เอาเสมอกันก็แล้วกัน
อ๋อ
รักพี่สดายน้อง
ค่ะ
มันจะมาอยู่ใน step นี้แหละคือแบบ เขาเรียกว่าฟันธงครั้งสุดท้ายมาตามสัญญา
ค่ะ
ให้พี่นาดูให้ เอฟ ซี พี่นาดู ไม่แนะนำให้เล่นการพนันแต่ว่าแนะนำให้เสี่ยงช่วยรัฐบาลเท่านั้นกิจรัฐบาลเท่านั้นก็พี่นาดูนะมันมันน่าคนโชคดีก็น่าจะได้นะจะมาดูแล้วใน
ค่ะ
ดูแล้วเนี่ยดูในจำนวนเลขเลขที่ที่ลงให้อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ที่ บันทึกไว้น่าจะมานะ เอฟ ซี น่าจะโชคดีนะถ้าโชคโชคดีอ่ะที่ดูแล้วนะ
อ๋อ ไหนมีเปอร์เซ็นต์มากกว่าคะอาจารย์
ก็สามเลขสามตัวข้างบนก็มีเปอร์เซ็นต์เยอะแต่ว่าสองตัวที่มาใหม่นี่ก็ทิ้งไม่ได้มีเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นคะแนน
อ๋อ
ถ้าคะแนนสามถ้าสามตัวใช่ไหมถ้าสามตัวทั้งนั้นนั่นน่ะให้คะแนนเต็มร้อยอ่ะ
อ๋อค่ะ
สองตัวสองตัวนี่อยู่ประมาณเก้าสิบเก้าสิบหรือประมาณแปดสิบคะแนน
ค่ะอาจารย์
ไม่เต็ม
อ๋อ
เป็นชี้แนะแนวทางประมาณแปดสิบหรือเก้าสิบคะแนนแต่ว่าตัวนั้นน่ะ แนวที่วันนี้แนวทางสามตัวเนี่ยคือคะแนนเต็มร้อย
ค่ะหนึ่งห้าหนึ่งคือเต็มร้อยใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
อ๋อ เดี๋ยวแอดจะวงกลมไว้ก่อนคือตัวที่เน้นเนาะ
เออแต่ก็ระวังด้วยเด้อมันจะมาอาจจะมันเบิ้ลเนื้อหามันอาจจะเป็น หนึ่งหนึ่งห้าหรือเป็นออกห้าหนึ่งหนึ่งนี้ก็เป็นไปได้
ค่ะก็
สองตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยหนึ่งห้าหนึ่งก็ห้าหนึ่งหนึ่งเนี้ย
ค่ะอาจารย์
อ่าร้อยสิบห้าก็ห้าร้อยห้าร้อยห้าสิบเอ็ดยังไม่เท่าไหร่แต่เน้นคือตัวเนี้ย ร้อยห้าสิบเอ็ดก็ ห้าหนึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยอาจจะอาจจะเบิ้ลได้ยังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> อาจจะเบิ้ลเป็นไปได้
อ๋อ
อาจจะเบิ้ลแต่ว่าเจ็ดสองหรือสามเจ็ดนี่ก็ทิ้งไม่ได้ รักพี่สดายน้อง
ค่ะ ค่ะอาจารย์
รักพี่สดายน้องก็มีห้าหนึ่งมีเจ็ดสองแล้วก็มีสามเจ็ดเนี่ยเจ็ดสองเนี่ยบนล่างพี่นาดูแล้วก็สามเจ็ดเนี่ย
อ๋อ
สามเจ็ดกับพี่นาดูก็แล้วกันว่าเราจะเอาขึ้นขึ้นขึ้นสูงขึ้นต่ำให้พี่นาดูแต่ห้าหนึ่งไม่ต้องอยู่อยู่บนยืนพื้น
อ๋อ อ๋อห้าหนึ่งคืออยู่บนเนาะอาจารย์เนาะ
อยู่บนเหมือนเดิมอยู่บนเหมือนเดิมไม่ไม่ไปไหนอยู่คงที่
ค่ะ แล้วล่างแล้วค่ะอาจารย์ล่างล่ะคะ
ก็มีเจ็ดสองเจ็ดสองสองเจ็ดอันที่จริงล่างคือสามเจ็ดวางไว้แล้วสามเจ็ดที่มันอยู่ใน
อ๋อ
อยู่สูตรพิเศษคือสามเจ็ดสองเนี่ยคือตัดตัดสองตัวในข้างบนข้างล่าง
อ๋อ เจ็ด
เป็นเลขตัวเดียวกัน
ค่ะเจ็ดสองกับสามเจ็ดคือเล่นบนล่างเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับพี่นาดูนี่คือวันที่สิบห้าคือโค้งสุดท้าย
อ๋อ
วันวันโค้งสุดท้าย
อ๋อ
ก็พิจารณาดูกันแล้วลอง channel ก็ดูนะดูว่า อย่างที่ให้ไปอย่างเงี้ยให้ให้ เอฟ ซี พิจารณาดูว่าชอบ ถ้าชอบก็พิจารณาดูถ้าไม่ชอบก็ผ่าน
ค่ะ
ก็พิจารณาดูอ่ะก็มันก็น่าจะมาน่าจะโชคดีนะดูแล้วน่าจะโชคดีดูแล้วมันเลขสวย
อืม ค่ะ
เลขสวย เลขสวยมาก
ค่ะอาจารย์
แล้วละอองเราคิดว่ายังไงดูแล้วดูดูอย่างนี้แล้วชอบตัวไหนมากมองดูแล้ว
ก็ชอบห้าหนึ่งหนึ่งห้าเลยค่ะอาจารย์ ตัวเดิมนั่นแหละ
ฟันธง ฟันธงได้เล่นคือมันยืนพื้นอยู่แล้วตัวนี้
ค่ะ
ไอตัวมาใหม่ก็เท่ากับเลขมีแค่สองหางแค่นั้นเองอีกตัวเดียวเก่ามันก็มาเพิ่มแค่สามเจ็ดสองแค่นั้นเองตัวฟันธงตัวโค้งท้ายก็มีแค่นี้เอง
อ๋อ ค่ะอาจารย์
เออไม่ได้มีตัวไหนเพิ่มเติมเพราะว่ามันอยู่ในสูตรคำนวณอยู่แล้วตัวนี้
แล้วห้าศูนย์วันก่อนละคะอาจารย์
ห้าศูนย์นะบัญชีเนี่ยเป็นแนวทางอยู่ถ้าไม่นั่นก็ผ่านไม่นั่นก็ผ่านเพราะวางไว้แล้ว
อ๋อ อ๋อ
วางไว้แล้วใช่ไหมที่นี่มันตัวนี้มันก็ วางศูนย์มีหนึ่งมีแปดมีห้าถ้ามา มันน่าจะเป็นไปได้ถ้ามันมาเพิ่มเติมใน เอฟ ซี ที่จริงมันห้าเก้าต้องปู่พิจารณาเลขนิมิตบอกห้าเก้าหรือมันจะกลับเป็นหกห้าก็เป็นไปได้ติดไว้สักหน่อยก็ยังดีคู่ก็สามเจ็ด
ค่ะ อ๋อ มีหกห้าอีกตัวหนึ่งใช่ไหมคะ
เออชิ้นนี้เป็นแนวทางคู่เอาไว้จับคู่กันไว้ก็ไว้ก็สามเจ็ด
อ๋อ
เออเน้นล่างอันนี้เน้นข้างล่างเน้นล่าง ขึ้นไปเนี่ยเน้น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 อยู่ข้างล่าง มีมีหกห้าตัวเนี้ย
ค่ะ มีเจ็ดสองสามเจ็ดแล้วก็หกห้าค่ะอาจารย์เนาะ
อืมมีแค่นี้
ค่ะ
อืม ชอบก็พิจารณาดูถ้าไม่ชอบก็ผ่าน
ค่ะอาจารย์ เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะอาจารย์เนาะ
เป็นแค่แนวทางให้พิจารณาดูแล้ว
ค่ะ
ถ้าคนโชคดีก็ได้ถ้า เรายังไงอ่ะแล้วก็ให้พิจารณาดูก็มีเปอร์เซ็นต์สูงพูดตามหลักถ้าให้คะแนนเนี่ยเปอร์เซ็นต์สูงอยู่แล้ว
อ๋อ
ก็มีสิทธิ์มีโอกาสมาได้
ค่ะอาจารย์
มีสิทธิ์มีโอกาสมาได้จะมาแค่ไหนก็พิจารณาดูอ่ะให้เนี่ยลอง channel แล้วให้เนี่ยทีมงานก็ดูพิจารณาดูด้วย อันเด็กที่ติดตามอ่ะ
ค่ะแอดก็จัดไว้แล้วค่ะอาจารย์ห้าหนึ่งหนึ่งห้าค่ะ เพราะว่าก็ตรงกับหลายๆที่ค่ะอาจารย์
เออ อันเนี้ย
ค่ะ ก็อยาก
ถ้าหลุดมาถ้าหลุดมาก็อยู่ในนี้แหละแต่มันดูแล้วมันไม่หลุดนะดูแล้วไม่ไม่หนีไม่หนี
อ๋อ มั่นใจตัวเลขเข้าแน่นอนเนาะอาจารย์เนาะค่ะ
ก็ถ้าคะแนนถ้าให้คะแนนร้อยคะแนนก็เต็มร้อยคะแนนนะ
อ๋อคะแนนเต็มร้อยค่ะอาจารย์อ๋อสาธุค่ะอาจารย์
ก็ไม่
ขอให้ปังๆนะคะงวดแรกของอาจารย์ค่ะ
ได้คะแนนเต็มร้อยคะแนนเต็มร้อย ครับผม
ค่ะก็ให้อาจารย์อวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยค่ะอาจารย์
ก็ขอให้ เอฟ ซี ที่ติดตามรอง channel นี่ก็ ก็ขอให้เฮงๆไปไปเลยเฮงเฮงปังปังรวยๆทุกคนแต่ก็หายจกห่างห่างจากโรคภัยไข้เจ็บนะให้ save ตัวเองเพราะว่าต้องรักษาสุขภาพช่วงนี้โรคระบาดก็เยอะ ให้ให้ save ตัวเองอ่ะก็ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆก็แล้วกันพรุ่งนี้เป็นวันที่โชคดีก็แล้วกันทุกๆคนเนี่ย ที่ติดตามรอง channel ก็ขอให้รอง
ค่ะ
channel ก็อยู่ อยู่อยู่ไปนานๆน่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์
ครับผมครับผมครับผม
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ